โอ้โหต้องบอกครับว่าอย่าหาทำเลียนแบบญี่ปุ่น Japan Way ล่ะครับ confirm ครับ ต้องบอกว่าทอมเบเยอร์โพสต์อธิบายละเอียดยิบเลยนะครับ ถึงกรณีดังกล่าวล่ะครับ เป็นเพราะอะไรสาเหตุมันเป็นอย่างไรทำไมถึงเป็นไปได้ยากล่ะครับ รวมไปถึงทีมชาติไทยล่าสุดเตรียมความพร้อมสำหรับปีหน้าเรียบร้อยแล้วในการเจอกับเติร์กเมนิสถาน และการแข่งขันซีเกมจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเอง ต้องบอกแบบนี้ครับ ทอมเบเยอร์เนี่ยนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพเชื้อสายอเมริกันครับ ผู้มีบทบาทสำคัญในการยกระดับฟุตบอลเยาวชนญี่ปุ่น โพสต์ข้อความผ่านโซเชียล ให้มุมมองถึงการพัฒนาฟุตบอลของไทยนะครับ หลังมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการนำแนวทางของญี่ปุ่นเอามาใช้ในวงการฟุตบอลไทย ตัวเขาเองเนี่ยระบุว่าหลายประเทศทั่วโลกพยายามจะหานะครับว่าความลับของญี่ปุ่นหรือว่าสูตรลับทำไมถึงทำฟุตบอลได้ดีและทำไมถึงทำได้แบบก้าวกระโดดเลยเนี่ยนะครับมันคืออะไรกันแน่ ทั้งการไปเยี่ยมศูนย์ฝึกการไปดูงานการไปชมเจลีกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับเพียงหาได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของความจริงเท่านั้น คือเบเยอร์ชี้นะครับว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศเนี่ยสร้างนักเตะฝีเท้าระดับสูงได้อย่างต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องของโค้ชหลักสูตร ระบบเยาวชนหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ แต่มันคือวัฒนธรรมครับโอ้โห คือเบเยอร์ชี้นะครับว่าหัวใจสำคัญของนักบอลญี่ปุ่นคือวัฒนธรรม คือญี่ปุ่นเนี่ยเขายึดถือ3สิ่งเลยคือระเบียบวินัยอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าทำตามยากมากนะระเบียบวินัยความซ้ำซากของการฝึกฝนคือซ้อมแบบเดิมทำแบบเดิมๆเนี่ยก็เป็นวิถีของเจแปนแน่นอนและก็ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมพื้นฐานให้เชี่ยวชาญคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำก็ได้แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของที่ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังรับการฝึกเฉพาะทางตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งเด็กๆญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ฝึกแบบซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยสัปดาห์ละ 4-5 วันวันละ 2-3 ชั่วโมงอันเนี้ยก็เป็นวิถีของพวกเขานะครับจึงเห็นได้ว่าการที่เบเยอร์ออกมาอธิบายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลังๆมาก็พยายามนะจะไขความลับของญี่ปุ่นหรือว่าเอาโค้ชญี่ปุ่นมาทำงานกับหลากหลายประเทศเนี่ยจะเอาแบบญี่ปุ่น Japan Way มาใช้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จไม่อาจคัดลอกไปใช้ได้ง่ายๆอันเนี้ยเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ทาง Twitter นะครับออกมาอธิบายเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพของสโมสรในญี่ปุ่นด้วยอย่างฮิตาชินะครับแล้วก็เป็นผู้ปฏิวัติการฝึกฝนนักกีฬาเยาวชนญี่ปุ่นโดยเฉพาะกลุ่มอายุต่ำกว่า 12 ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าคุ้นเคยกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นมาเนี่ยแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าสูตรเนี่ยมันพอมีแต่ว่าจะทำกันได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเริ่มกันแล้วนะครับในการประชุมทีมนะครับแล้วก็สรุปผลงานของช้างศึกหลังจากที่ผ่านไป 5 นัดเนี่ยครับในโปรแกรมการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ครับทางสมาคมเนี่ยจัดประชุมสรุปนะครับว่าชุดใหญ่ของเราเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างครับที่ห้องประชุมของ FA เนี่ยแหละครับก็นำโดยดร.ชาญวิทย์ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมพร้อมด้วยเอกพลพลนาวีเลขาธิการสมาคมแล้วก็มีแอนโทนีฮัตสันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยโดยมีการสรุปผลงานในการแข่งขันรอบที่ผ่านมาก็ชนะทั้งสิงคโปร์ 3-2 แล้วก็เอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 ชนะศรีลังกา 4-0 เนี่ยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเตรียมแผนว่าเดี๋ยวฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมครั้งหน้าเนี่ยเป็นครั้งสำคัญเลยคราวนี้จะเอายังไงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนัดสุดท้ายชี้ชะตาสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งเราจะเก็บตัวอีกครั้งนะครับในรอบหน้าแล้วก็จะต้องหาทีมอุ่นเครื่องด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยคงจะมีการพูดถึงกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะเอาทีมในเกรดไหนใกล้เคียงต่ำกว่านะครับหรือว่าสูสีเพื่อที่จะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถานในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับโดยจะมีการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมสถานที่เวลาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับชุดใหญ่นะเรามาชุดซีเกมกันหน่อยเดี๋ยวจะลงสนามแข่งขันกันแล้ววันแรกเนี่ย3 ธันวาคมช่วง 1 ทุ่มนะครับเตรียมตัวกันให้ดีๆจะได้มาเห็นกันว่าชุดเล็กของเราเป็นแบบไหนชุดใหญ่ของเราเป็นแบบไหนซึ่งล่าสุดเลยนะครับมีการเรียกตัวนะครับนักกีฬาเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อมนะครับครั้งแรกเพื่อเตรียมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3-18 ธันวาคมนี้แหละอย่างที่บอกไปนะครับการฝึกซ้อมครั้งนี้นักกีฬายังมาไม่ครบนะนักบอลเนี่ยมาได้15 คนก่อนนะครับใครที่ไม่ได้ติดภารกิจก็มาเตรียมตัวกันส่วนใครที่มีภารกิจกับสโมสรก็อยู่กับสโมสรไปก่อนนะครับเพราะว่ายังมาไม่ได้เน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์สร้างสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดนะซีเกมครั้งนี้เนี่ยมันเล่นกันไม่ได้เยอะเหมือนก่อนหน้านี้4 นัดรู้เรื่องนะครับรอบแรก2 นัดแล้วก็รอบรองแล้วก็รอบชิงทันทีเลยนะครับซึ่งโค้ชวังบอกว่าก็พร้อมนะ พร้อมสุดๆนะครับในการที่จะลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่าเล่นในบ้านก็ต้องการคว้าแชมป์นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าแต่ละสโมสรด้วยความจำเป็นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องนักเตะเนี่ยผัดกันไปผัดกันมาแต่พยายามจะเน้นเรื่องของความฟิตกับนักเตะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่อยู่มาหลายแคมป์แท็กติกไม่มีปัญหาแล้วทุกคนเข้าแคมป์มาก่อนแล้วตอนนี้คือเรื่องของสภาพร่างกายคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องสื่อสารกับสโมสรนะครับฟิตเนสของทีมชาติคุยกับสโมสรรวมถึงแพทย์รวมถึง physio กายภาพต่างๆเนี่ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยสมบูรณ์เวลากลับมาที่ทีมชาติไทยในชุดนี้เนี่ยนะครับแล้วก็นักเตะอย่างวิชั่นที่เรียกมาโค้ชวังบอกว่าเอาจริงต่อยอดได้นะน้องมาแล้วเนี่ยเห็นอายุ 18 แต่ว่ามั่นใจ 100% ว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพต่อไปได้เป้าหมายไม่มีอะไรเลยครับ 100% เหรียญทองแน่นอนนะขณะที่คณะคำยกนะครับกองกลางจากเมืองทองครับก็ลดความกดดันของตัวเองนะบอกว่าเอาจริงๆเป้าหมายในซีเกมครั้งนี้เนี่ยแชมป์แต่ถ้าหากว่าคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นตัวความหวังเนี่ยคนเดียวหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่นะทุกคนเป็นตัวความหวังหมดฟุตบอลเนี่ยเล่นด้วยกันนะครับไม่ได้เล่นคนเดียวส่วนคู่แข่งก็ไม่ได้มีปัญหาเราพยายามซ้อมเล่นตามแท็กติกทำตามเป้าหมายที่โค้ชวางเอาไว้นั่นเองเกมแรกครับ3ธันวาเจอติมอร์เกม2 11ธันวาเจอกัมพูชาแล้วก็รอบรองแล้วก็รอบชิงอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์จากโค้ชวังแล้วก็คณะคำยกกันเลยนะครับ
ก็โอเคครับก็น้องทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีตั้งแต่น้องไปฟีฟ่าที่จีนกับเราแล้วนะครับกับทีมแล้วนะครับเราก็เห็นความสามารถของน้องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามองว่า เราสามารถ มองว่าน้องสามารถต่อยอดไปได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเกมในครั้งนี้ด้วยที่ผมก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของน้องเองเนี่ยเขาก็พร้อมที่สามารถที่จะ แม้แต่ว่าอายุเขาอาจจะ18ก็ตามแต่ผมก็เชื่อว่าด้วยความสามารถเขาและด้วยสรีระของเขานะครับผมมองว่าเขาก็สามารถที่จะสอดแทรกในตัว เล่นในซีเกมในครั้งนี้ได้ ก็คิดว่ามั่นใจ 100% นะครับเพราะว่ามันเป็นอื่นไม่ได้เพราะเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวก็คือเราต้องเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้นะครับก็พยายามทำให้พร้อมที่สุด ได้พร้อมที่สุดนอกจากเราโอเคแหละอาจจะ รองรับรับใช้สโมสรจริงแต่เราก็พยายามจะ วางแผนนะครับติดตามในเรื่องของน้องๆนะครับในการ ซ้อมกับสโมสรแล้วก็ผลงานที่เล่นกับสโมสรนะครับเราก็พยายามติดตาม อย่างใกล้ชิดนะครับ
ซีโฟพูดถึงซีเกมครั้งนี้หน่อยครับคิดว่ายังไงบ้างครับผม
ก็ตั้งเป้าหมายเป็นแชมป์ไม่ได้ครับเพราะเตะในประเทศไทยครับ
ซีโฟ เหนื่อยไหมในมุมว่าแบบต้องเล่นทั้งสโมสรเดี๋ยวกลับมาทีมชาติเนี่ยเหมือนกับมีโปรแกรมทับกันเรากังวลตรงนี้ไหมครับ
มันก็มีความล้าส่วนหนึ่งครับแต่ในส่วนหนึ่งมันก็พร้อมเสมอครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติถ้าเรียกเราไปเล่นตรงไหนเราก็พร้อมที่จะช่วยตรงนั้นครับ มันมีไหมมันไม่อาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับทุกคนมันก็น่าจะเป็นตัวความหวังกันทุกคนแหละครับเพราะมันเล่นมันก็เล่นด้วยกันครับ
โอ้ครับกับคู่แข่งแน่นอนว่าตอนนี้มีการเปิดเผยแล้วกัมพูชาเขาดึงตัวผู้เล่น โอนมาเต็มเลยเราหวั่นใจตรงนี้ไหม
มันไม่ได้เป็นปัญหาต่อเราเลยครับเราก็ตั้งใจซ้อมแท็กติกที่โค้ชให้มาแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่โค้ชวางไว้ครับ
เรามีกำลังใจจากตรงไหน
ก็ถ้าอยากได้ยิงก็อยากได้จากแฟนบอลนี่ครับเพราะมันเตะในประเทศไทยครับ
เราไม่ได้เหรียญทองมานานแล้วครับ ในแคมป์มีปลุกใจอะไรกันเป็นพิเศษไหมครับ แบบเพื่อนๆได้คุยอะไรกันไหมหรือว่าสตาฟโค้ชได้พูดอะไร
ตอนนี้ยังครับแต่ทุกคนก็คงคิดไว้อยู่แล้วครับว่าต้องทำให้ได้ครับเพราะมันเตะในประเทศไทยด้วยครับ
ถามถึงการดูแลตัวเองหน่อยครับพี่โฟที่บอกว่ามันมีอาการล้าพี่โฟมีการดูแลตัวเองไงบ้าง
ก็ตามวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ แล้วก็ตามทางสโมสร ให้ครับ
ให้โฟเชิญชวนแฟนฟุตบอลเนี่ยมาติดตามเชียร์เราหน่อยในซีเกม
ก็ อยากจะฝากเชิญชวนแฟนบอลครับ เข้ามาเชียร์พวกผมด้วยนะครับ U23 ทีมชาติไทยเตะที่ราชมังครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
เอาละครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ